TruePlookpanya เอาใจเด็กม .หก เตรียมสู้ศึก Admissions ด้วยรายการสอนศาสตร์ Admissions ติวเข้มเต็มอิ่มถึงบ้านโดยติวเตอร์ดัง วันเสาร์วิชาคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ
แสดงว่าต่อไปถ้าให้ det เท่ากัน kinetic ไม่จำเป็นต้องเท่า
ก็จะกลายเป็นหน่วยอะไรหมดเลย อนุพันธ์ อนุพัฒน์
ข้อสอบหลักๆมันคือความเข้าใจกับการตีโจทย์
Structure ที่อยู่ใน tense เราเรียก verb แท้
วันอาทิตย์ วิชาชีววิทยา เคมี สังคมศึกษา และ แกด แพด
สมองเราจำเลขพวกนี้นะครับ ไม่เกิดประโยชน์นะฮะ
มันจะได้สิ่งที่เล็กที่สุดเรียกว่าอะตอม
เหมือนคุยกับตัวเองอะจริงเท็จเท็จจริง
ภาษีเป็นส่วนหนึ่งของรายรับ แต่ไม่ใช่ตัวรายรับตรงๆ
สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดจะมีผนังไม่เหมือนกัน
ถามตัวไหนดูตัวนั้นแล้วก็ดูจุดหรือลูกศรที่มันออกเท่านั้น
ทุกเช้าเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ แปดโมงถึงเที่ยง ออกอากาศทางช่อง ทรูปลูกปัญญา ทรูวิชั่นส์ หก เอช ดี หนึ่งหนึ่งหก พี เอส ไอ หนึ่งแปดแปด และ ดี ที วี สามหนึ่งห้า